รัสเซีย รัสเซียก็มา รัสเซียก็มาเอาเฮ้ยรัสเซีย ก่อนเนี่ย
ยังไม่แต่งตัวดีๆกันหน่อย
ฉันรักดอกไม้ไฟและฉันต้องการมันตอนนี้
อะไรไว้ ทุกคน ม่วงมันเหมือน ป่าต่อหน้าต่อตาเราอีกแล้ว
Народ никого не убивал.
เอาอะไรมาพูด อย่ามั่วไม่เห็นอย่ามั่ว
Никого не убивал.
ไม่เป็นเราเป็นคนดี
ไอ้ม่วงเป็น เราจะบอกว่าเรา ประโยคของเราที่พูดตอนแรกแปลว่า ไม่มีใครพ้นสายตาของข้าไปได้หรอก
คืออะไรก่อน
Я ничего не понимаю, что вы говорите, я лучше промолчу.
ถ้าผมไม่ใช่ตัวแฝงนะโหวตเหลืองได้เลย
Потому что я еще в школу не хожу, английский не знаю.
ไม่ใช่ตัวแฝง
ไอจะบอกทุกคนว่า ชมพูกระโดด ทุกคนชมพูกระโดดท่อ แล้วก็ขึ้น มา
Потому что он за мной бегал.
เพราะเราเป็นนักกล้อง เราสามารถดูได้ว่าใครอยู่ไหน เราเจอชมพู
Точно предатель. Наверное, он предатель. Потому что все предатели бегают
เรา
за людьми,
ไม่ได้กล่าวหาอันนี้เราพูดจริง
которые всегда
ขอลองโหวตชมพูอีกตา ถ้าไม่ใช่โหวตเรา แล้วทำไมคุณตามผมล่ะ ตอนอยู่ในห้องไฟอ่ะ เอ้ย กูก็ว่าแล้วไอ้ของดูแปลกไอ้เหี้ย